สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน BoboRadioShop อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอีกรอบเนาะตัวสายโปรแกรม GP300 นะครับ ตัวนี้เลย สายโปรแกรมตัวนี้นะครับ สายโปรแกรมของทางร้านจะแตกต่างจากที่อื่นคือเราเสียบแค่ USB เส้นเดียวนะครับ USB เส้นนี้เส้นเดียวคือจบเลย ไม่ต้องมีสายแปลงไม่ต้องมีอะไรนะครับ ของเราจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีไฟแสดงสถานะนะครับ เวลาเสียบเข้าไปแบบนี้ นี่นะครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นแบบนี้เลย ง่ายๆ ใช้งานง่ายๆครับ รองรับ Windows เอ็กซ์ พี Windows เจ็ด แปด ได้หมดนะครับ ถึง สิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือ test มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกรอบ แล้วก็มาบอกวิธีการแบบละเอียดอีกรอบนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่นำไปแล้วใช้งานไม่ได้นะครับ เราจะมาบอกวิธีการอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนจะไปดูในคอมนะครับ เราก็ใส่สายโปรแกรมเข้าไปก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ บางท่านนำไปแล้วใช้ไม่ได้คือลืมเปิดเครื่องก็มีนะครับ เปิดเครื่องไว้เลยให้เรียบร้อยเนาะ นี่นะครับ ส่วนสายตัวนี้ก็เสียบเข้าไปตรง USB ได้เลยนะครับ แนะนำให้เป็น USB สองจุดศูนย์ นะครับ ถ้าเป็น สาม ส่วนใหญ่จะชอบมีปัญหานะครับ USB สองจุดศูนย์ คือจะเป็นสีดำนะครับ สีดำเดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงในคลิปให้ดูนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ มาต่อกันในคอมพิวเตอร์นะครับ อันดับแรกที่เราได้สายโปรแกรมไปแล้ว แล้วก็เสียบสายอะไรเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ทางร้านก็จะส่งไฟล์ ไฟล์สำหรับโปรแกรมตัว GP300 ให้นะครับ แล้วก็เปิดมาก็จะเป็นหน้าจอประมาณนี้ ซึ่งแต่ละรุ่นแต่ละเครื่องหรือว่าแต่ละเบราว์เซอร์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ย้ำก่อนว่าไม่เหมือนกัน ไม่สามารถอธิบายได้หมดว่าต้องทำยังไง แต่หลักๆหลักการก็คือว่าเราจะต้องดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้เข้าไปในเครื่องนะครับ วิธีการแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูคล้ายๆกันนะครับ ลองปรับใช้ในแต่ละเบราว์เซอร์แล้วก็ในแต่ละคอมแต่ละเครื่องนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงดาวน์โหลดนี่เลยครับสำหรับ Microsoft Edge นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดต่อได้เลยนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ เป็น เป็นการแจ้งเตือนเฉยๆว่ามันสแกนไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นไฟล์ WinRAR นะครับ ก็ดาวน์โหลดต่อครับ นี่นะครับ ก็จะมาตรงนี้ แล้วก็มากดบันทึกเป็นครับ บันทึก อันนี้คือโหลดมาแล้วเนาะสำหรับตรงนี้ว่าไฟล์อยู่ที่ไหน แต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันอีกแล้วครับ ผมก็บอกไม่ได้เนาะว่าอยู่ตรงไหน ท่านก็ต้องไปหาอีกทีหนึ่งแล้วก็มากดว่านี่ครับ แสดงในโฟลเดอร์นะครับ ซึ่งแต่ละโปรแกรมก็ไม่เหมือนกันนะครับ มันจะแตกต่างกันไปตามหลายๆปัจจัยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ เราก็พอมาเจอตรงนี้แล้ว เราก็กด Copy คัดลอกหรือว่า Ctrl C อะไรก็ได้นะครับ มานี่ครับ แล้วก็มาได C นอกสุดนะครับ ย้ำว่านอกสุดคำว่าได C นอกสุดคือตรงไหนได C นอกสุดคือตรงนี้ครับ C อย่างเดียว ไม่ใช่ C Windows C Program File C My Document หรืออะไรนั้นไม่ใช่นะครับ เพราะว่าโปรแกรมออกแบบมาให้ใช้ผ่านได C คือต้องวางอยู่ตำแหน่งนี้เท่านั้นนะครับ ทีนี้ก็กดวางนะครับ กดวางได้เลย แล้วก็รอสักเล็กน้อย อันนี้ไฟล์จะเยอะนิดนึงเนาะ นี่ครับ จะเป็น GP สามร้อย วี สอง นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ จะเป็นเวอร์ชันสอง ที่ทางร้านพัฒนาขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะใช้งานง่ายกว่าแล้วก็เร็วกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้มาดูกันต่อ สมมุติว่าเรามาอยู่ตรงนี้แล้ว บางคนชอบดับเบิลคลิกเข้าไปแบบนี้ อันนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเข้ามาแบบนี้เดี๋ยวก็งง ก็จะทำไม่ได้อีกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะงงไปอีก แล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าเจอคืออ่านไฟล์ไม่ได้ แตกไฟล์ไม่ได้ แสดงว่าคอมพิวเตอร์ท่านยังไม่ลง WinRAR เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ให้ไปลง WinRAR เวอร์ชันล่าสุด หรือว่าถ้าทำไม่ได้จริงๆก็ add ไลน์ร้านมาได้ครับ คือสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปทางร้านก็มี service บริการจนสามารถทำได้นะครับ ทีนี้มาต่อนะครับ วิธีการก็ง่ายๆเลยครับ คลิกขวานะครับ ห้ามคลิกซ้ายนะครับ คลิกขวาเท่านั้นนะครับ คลิกขวาแล้วก็จะมีเมนูขึ้นมาแบบนี้ ซึ่ง Windows แต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันนี่ครับ คือจำแค่หลักการว่าตรงแตกไฟล์นี้นะครับ extract แล้วก็ here นะครับ กดตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็จะรอแล้วก็มากด yes หรือว่ากดใช่ไปนะครับ ก็จะขึ้นให้กรอก password อีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็กรอกลงไป ซึ่งทางร้านก็จะให้ password ไปด้วยนะครับ กดปุ๊บรอสักเล็กน้อยนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้ไฟล์อยู่ตรงไหน ไฟล์ก็อยู่คำว่า GP สามร้อย วี สอง นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น วี สอง นะครับ นี่ครับ ก็จะมีไฟล์ให้แค่ประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนการลงโปรแกรม เรามา test กันก่อนก็ได้ test test วิธีการก็คือกดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปแบบนี้ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ทั่วๆไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟล์ที่ดัดแปลงมา มันก็จะแจ้งเตือนนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ใช้งานได้นี่นะครับ เข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าแบบนี้ อันนี้คือสามารถใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูตรงสายโปรแกรมก่อนนะครับ เรามาดูสายโปรแกรมก่อน ซึ่งก็จะมีโปรแกรมทั่วๆไปหลักๆประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับที่ใช้กันเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ไอ วี จี นะครับ ส่วนใหญ่ที่ใช้กันเยอะๆ ทีนี้ก็มาดูวิธีการลง driver ตรงนี้ก็ setup ได้เลยนะครับ setup ได้เลย ซึ่งแต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันอีกครับ ซึ่งผมผมไม่สามารถอธิบายได้หมดเนาะว่ามันต้องทำอะไรยังไง คือให้ลองทำดูก่อนแล้วทำไม่ได้เดี๋ยวทางร้านก็จะดูแลให้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วทีนี้เราก็เสียบสายโปรแกรมอีกรอบนะครับ เสียบเข้าไป นะครับสักครู่นะครับนี่ครับเราก็เสียบเข้าไปแล้ว ทีนี้เราก็มาดู มาดูว่า ขึ้นไหมก็มาที่คอมพิวเตอร์หรือว่าคุณสมบัติหรือว่า manage จัดการนะครับ ตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้ เรามาดูว่าสายโปรแกรมเราขึ้นหรือยัง ซึ่งผมจะข้ามวิธีการลงโปรแกรมไปนะครับ ตรงตัว driver เนาะพอดีแต่ละเครื่องมันก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าผมมีไฟล์ให้อยู่ เวลา setup ลงไปก็มันก็จะขึ้นได้เลยนะครับ มาที่ตัวจัดการอุปกรณ์นะครับ รอสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มาที่ port com and L T P นี่นะครับ เข้ามาดูตรงนี้ ถ้าขึ้นแบบนี้คือใช้ได้นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้คือโอเค แล้วสมมุติว่าถ้ามันเป็นคอม สิบเอ็ด อย่างนี้นะครับ สมมุติเนาะเดี๋ยวจะทำให้ดู จะได้เผื่อได้แก้ปัญหาจะได้แบบ ง่ายๆครับ ถ้าเราขึ้นแบบนี้คือ ใช้ได้แต่ว่ามันจะอ่านไม่เจอนะครับ เพราะว่าตัวโปรแกรมจะออกแบบมาแค่ รองรับคอมหนึ่งกับคอมสอง ในวิดีโอนี้ผมจะแนะนำเป็นคอมสองนะครับ เพราะว่าบางที บางบางคอมพิวเตอร์ก็จะมีเป็นคอมหนึ่งเป็นพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง อยู่แล้วไม่ไม่ต้องเปลี่ยนให้มันสลับกันนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆครับ คลิกขวาแล้วก็ property หรือว่าคุณสมบัตินะครับ แล้วก็มาที่ port setting นะครับ แล้วก็มาที่ advanced ตรงนี้นะครับ advanced นะครับ แล้วก็จะมี com port number แล้วก็จะมาเลือกนะครับเป็นคอมสองนะครับ ถ้ามี in user อยู่ก็ไม่เป็นไรครับ กดไปเลย เดี๋ยวมันก็จะเด้งออกเองนะครับ คอมสอง ก็กดโอเคครับ แล้วก็มาโอเคอีกรอบนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นขั้นตอนนี้ถ้าแบบเอาชัวร์ๆเลยเนาะ ถ้าตั้งเป็นคอมสองแล้ว รบกวนให้รีเซ็ตเครื่องอีกสักหนึ่งรอบนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ก็ปิดออกไป ปิดตัวนี้ก่อน ทีนี้ เพื่อการใช้งานที่ง่ายแล้วก็คลิกขวานะครับ เอาออกมาหน้าเดสก์ท็อปเนาะ เราจะได้ใช้งานง่ายๆนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่เปิดแล้วไม่ขึ้นหน้าจอแบบที่ผมขึ้น แสดงว่าท่านติดตั้งผิดพลาดนะครับ อาจจะเป็นตำแหน่งผิดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะวางผิดที่ครับ เพราะว่าโปรแกรมมันไม่ได้สำเร็จรูป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือทำให้แบบ ให้ใช้งานง่ายที่สุดได้แค่นี้จริงๆครับ ได้ประมาณนี้เลยกำลังพัฒนาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ถ้าใช้งานได้จริงต้องขึ้นแบบนี้นะครับ ต้องขึ้นแบบตัวนี้เลย ก็จะประมาณนี้ครับ ทีนี้ เราก็เข้ามาที่หน้าจอตัวนี้นะครับ เราก็กดเลย ศูนย์ สาม แบบนี้ครับ กดเข้าไปแล้วก็มาที่ เอฟ เก้า ให้ test สายโปรแกรมก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ เอฟ สาม ครับ แล้วก็กดแท็บลงมานะครับ แท็บลงมาจนถึงคอมหนึ่งแล้วก็เลื่อนเป็นคอมสองนะครับ เลื่อนเป็นคอมสองแล้วก็กด เอฟ สาม หนึ่งครั้งครับ นี่ครับ สังเกตตัวนี้นะครับ ถ้าขึ้นคำว่าโอเคนี่คือใช้ได้นะครับ อันนี้คือใช้ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือเราใช้ได้แล้ว เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ ออกไปครับ เอฟ สิบ อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาเลือก เอฟ สาม ครับ แล้วก็มาที่ เอฟ สอง นะครับ ก็รออ่านสักเล็กน้อยนะครับ รอสักเล็กน้อยนี่นะครับ ใช้งานประมาณนี้ครับ ไม่ยุ่งยากมากมายครับ นี่ครับ นี่คืออ่านเรียบร้อย ตอนนี้คือเราอ่านเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มากด เอฟ สิบ ออกไป แล้วก็มาที่ เอฟ สี่ นะครับ แล้วก็มาที่ เอฟ ห้า นะครับ ก็จะเข้ามาแบบนี้เป็นช่องหนึ่งช่องสองสแกนทั่วๆไปครับ ทีนี้เราจะไปช่องต่อไปก็กด เอฟ สี่ ไปช่องก่อนหน้าก็กด เอฟ สาม ไปอย่างนี้นะครับเรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับคร่าวๆเนาะ จะมีทั้งหมด สิบหก ช่อง สมมติว่าเราจะเปลี่ยนช่องสามเราก็กดแท็บลงมาครับ แท็บลงอีกหนึ่งครั้งก็กด หนึ่ง สี่ ห้า จุดเก้าศูนย์ศูนย์ อย่างนี้นะครับ กดเสร็จปุ๊บก็กดแท็บลงมาอีกหนึ่งรอบ หนึ่ง สี่ ห้า จุดเก้าศูนย์ศูนย์ ถ้าเราแบบทำเสร็จแล้วทุกช่องที่เราต้องการแล้วนะครับ ทีนี้ต่อไปจะเป็นการ เมมเข้าเครื่องหรือว่าเขียนเข้าเครื่องนะครับ กด เอฟ สิบ ออก แล้วก็ เอฟ สิบ อีกหนึ่งรอบนะครับ ทีนี้เราก็มาที่ เอฟ สาม นะครับ แล้วก็มาที่ เอฟ แปด นะครับ เอฟ แปด เขาก็จะถามว่าคุณมั่นใจไหม ถ้ามั่นใจก็ให้กด เอฟ สอง ก็จะโปรแกรมเลยนะครับ กด เอฟ สอง ครับ รอสักเล็กน้อยนะครับ ก็โหลดแป๊บเดียวเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ ใช้งานง่ายๆ สะดวกสะดวกครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้เราก็ออกได้เลย การใช้งานก็ง่ายๆประมาณนี้ครับสำหรับท่านใดที่สนใจชุดสายโปรแกรม GP300 แบบใช้งานง่ายๆนะครับ เสียบ ยู เอส บี เส้นเดียวแล้วก็เข้าเครื่อง ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีสายแปลง ไม่ต้องมีฐานเก้าโวลต์อะไรให้ยุ่งยากนะครับ สนใจก็ติดต่อมาที่ ไลน์ แอด BoboRadioShop นะครับ เหมือนเดิมครับ พร้อมให้บริการเหมือนเดิมดูแลจนกว่าท่านจะทำได้นะครับ ดูแลให้จนกว่าท่านจะทำได้เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ร้าน BoboRadioShop สวัสดีครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม